ครับผมสวัสดีครับพ้อกับวิถีคนไกลบ้านครับพี่น้องครับผมนี่ก็
ที่เขาจากเขาสนามบินแล้ว
มาเบิ่งครับวิธีการทำงานครับผมแคมป์ป่าดอกไม้ครับอยู่ประมาณนี้ละพี่น้อง
ป่าดอกไม้
ครับผมนี่ละ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไป
<laughs> ครับผม อยู่กันมีคนไทยอยู่สี่ห้าคนครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าครับบาลาใบหัวหน้างานครับผม มาเบิ่งวิธี มามาเบิ่งครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับนี่
เออแล้วเป็นฝรั่ง
อืมครับ
เป็นฝรั่ง
ขอเบิ่งยอดมันเนาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นต้นหยังครับนี่เขาเอิ้นต้นหยัง
พิตะโคม
เอออินเตอร์โฟมว่าซั่นว่านี่นะครับผมน้องเพิ่น
ไม่ได้จ่ายเงินจากเราจ่ายเงินฝรั่ง
โอ้ตาย
ครับผมมาเบิ่งน้องชายครับผมอยู่จังหวัดใดเนาะครับผม
อยู่ตากครับผม
เออมามาได้โดนไป
มาได้ปีกว่าแล้วครับผม
อืมนี่นะครับผมยังหนุ่มยังแน่นเนาะหาเงินได้อีกหลายอยู่
ครับผม
ครับนี่ละวิธีการใช้กรรไกรตัดปุ๊บนี่แหละครับ
เด็ดยอด
มาครับการได้รับงานเราเป็นมันเป็นงานยืนครับผมยืนหมดมื้อปวดปวดขาอยู่บ่ครับ
ก็ปวดอยู่นะครับ
อ่าครับนี่แหละพี่น้อง นี่ก็นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับอยู่กันก็เป็นงานยืนครับสูตรทำงานก็ง่ายๆสไตล์สบายครับผมนี่ละนี่ก็หนุ่มหนุ่มเหนือคือกันหนุ่มเชียงใหม่
ไอ้กล่อง
ครับนี่แหละครับงานงานยืนหลายปวดข้องปวดแข้งปวดขานี่ครับผมฟังเพลงได้นี่แหละอ่า
บ่ฟังแต่เพลงไทยอยู่อิสราเอลฟังเพลงฝรั่ง
นาน นั่นแหละครับผมครับมาสัมภาษณ์บาลาใบครับผมนี่ครับบาลาใบครับผม
โอ้
อยู่จากปีแล้วเนาะครับผมหัวหน้างานนี่
โอ้มันได้จ้างได้หมดเลย
<laughs> นี่แหละครับครับผมเถียงนายจ้างซุมื้อเรานี่ก็ได้
อันนี้ว่าจ้างกินเขาบ่แซ่บนอนบ่หลับ
อืมครับนี่แหละ
หมากับแมวนี่กัดกันอยู่ซุมื้อ
ครับสามปีกว่าครับผมใน
อยู่ได้บ่ได้กัดกันนอนบ่หลับกินเขาบ่แซ่บ
หัวหน้างาน มันเป็นงานยืนครับประมาณนี้แหละครับผมงานก็มีงานหนักงานเบาไปเนาะพี่น้องครับผมนี่ละงานครับผมหน้างานก็นี่ละงานยืนครับบางทีก็งานป่าก็เคลียร์แหน่ป่านั่นป่านี่แหน่ครับผมก็แล้วแต่ดวงครับดวงตกงานดีงานบ่ดีนายจ้างดีบ่ดีก็นี่ประมาณนี้แหละครับจั่งใดก็ฝากนี่แหละครับผมบ่าวชัยภูมิสิอัปเดตการทำงาน
งานดีอยู่แล้วกูเบิ่งทรงอยู่นี่ดวงก็สิบ่ดีอยู่
ครับนี่ การการการทำงานครับผมสบายสบายครับอยู่แบบพี่แบบน้องครับพี่น้องครับจั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆครับผมที่มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมการอยู่การกินการทำงานเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมกดแชร์กดหยังให้ติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ดวงดีมื้อนี้ต้องได้เงินนะนะ